วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะแห่งความสุข สุขในการสวดมนต์ในการแผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน สุขนี้ทำให้เรา มีความศรัทธาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในการสร้างบุญญาบารมีเนี่ย เพราะการที่เราได้สวดมนต์การปรับสภาพศรัทธาให้เราเกิดขึ้น วิริยะความเพียรตัวหนึ่งสติความระลึกได้ สมาธิความตั้งมั่นปัญญาคือความรอบรู้รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในพุทธมนต์ มนต์ของพุทธเจ้าที่ ได้สาธยาย สาธยายไปนะ ไม่ว่าสวดธรรมจักรสวดอาทิตย์อนัตสวดมหาสมัยสวดมงคลสามสิบแปดประการสวดพาหุงถวายพรพระก็เป็นบุญ เป็นบุญเป็นมงคลต่อตัวเองและผู้อื่น แต่ตัวเองด้วยตัวเองต้องเป็นมงคลมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ย ฉะนั้นการที่เราได้สวดมนต์ถือว่า เป็นผู้ที่ได้เข้าถึงใกล้ใกล้พระรัตนตรัยเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระธรรมพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง พระวินัยคือว่าศีลเราสมาทานศีลทุกวันก่อนที่เราจะสวดจักรพรรดิสมาทานศีลห้าพรหมจรรย์ เพราะว่าพรหมจรรย์ทำให้กายเบาจิตเบาไม่มีราคะโทสะโมหะ ราคะเนี่ยดัก ดึงเราจม มันถ้ามีราคะมากก็โทสะก็มาก โมหะความหลงก็มาก พอพอราคะเรายินดีในกาย ยินในในรูปเวทนาสัญญาในสังขารวิญญาณ ยินดีในสิ่งพวกนี้มันก็ทำให้เรา กอดในขันธ์ห้าขันธ์สิบขันธ์เขาขันธ์เรา มีเขามีเขามีเรา ถ้าเราไม่กอดในขันธ์ห้าขันธ์สิบขันธ์ยี่สิบ เราก็มีมีความเมตตากันเมตตา พระอาจารย์ก็ อยู่ถ้ำข้างหน้าก็หลวงตาท่านก็เมตตา สอนบอกแล้วก็ท่านก็พาสวด จักรพรรดิพาสวดทำวัดเช้าวัดเย็น เราก็ทำเองแต่ว่าท่านจะเน้นเรื่องสวดจักรพรรดิมากกว่าสวดพุทธังร้อยแปดธัมมังร้อยแปดทุกวันพระ หลวงตา พาสวดชาวบ้านพาชาวบ้านเขาสวดเราก็สวดด้วย ใหม่ๆก็คิดว่าทำไมมันนานเมื่อไหร่มันจะจบมาพุทธังร้อยแปดธัมมังร้อยแปด เรากำหนดโอ้จิตใจมันเร็วมากกิเลสตัณหามันบีบบังคับอยากให้มันจบเร็วๆมันก็จบไม่เร็วมันก็รอเวลา นึกถึงว่าเราจะหายใจให้มันเร็วให้ตายเร็วๆมันก็ไม่อยากตาย ฉะนั้นการเร็วการช้ามันอยู่ที่ใจนะ ถ้าจิตใจเราคิดว่าเร็วมันก็เร็วคิดว่าช้าก็ช้าเหมือนออกพรรษาเนี่ย ไม่กี่วันก็ออกพรรษา บางคนก็ว่าเร็วบางคนก็ว่าช้ามันก็ไม่เร็วไม่ช้ามันก็เป็น ทุกวันมีมืดมีสว่างมันก็จะหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ชีวิตเรา ใกล้ไปสู่ความแก่ความเจ็บความตาย บางคนก็เจ็บก่อน แก่แล้วก็ตาย ท้ายที่สุดมันก็ต้องจากสังขารร่างนี้ไป พอคนเราเกิดมาเพื่อจะสร้างบุญญาบารมีสร้างขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา อืม สัจจะคือความจริง จริงจังและมั่นคง อธิษฐานคือความมั่น เมตตา ความเมตตาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ แล้วก็อุเบกขาธรรม พยายามเจริญมาก เจริญอุเบกขาให้จิตใจเรานิ่ง จิตใจเราสงบ จิตใจเราระงับจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลายนี้ ฉะนั้นพยายามทำทำทุกวัน เจริญเมตตา พรหมวิหารสี่นี่ พรหมของพุทธเจ้า ท่านทรงไว้ตลอด เราต้องทรงไว้ตลอด ถ้าเราปรารถนาพุทธภูมิ ถ้าเราพุทธภูมิเป็นผู้ที่ปรารถนาสูงบ่มีสามสิบทัศจิตใจต้องกว้างขวางมีความเมตตาตลอดราบเรียบเมตตาทุกคน ไว้ใจบางคนไม่เกลียดใครสักคน ไม่เกลียดไม่ชังใครก็คน คนเราเกิดมาเพื่อพบเพื่อภาคเพื่อจากเพื่อเจอ เจอแล้วก็เจอไม่ได้คาดแค้นกันแล้ว มันไปไหนไม่ได้สามแดนโลกธาตุวนไปวนมาเท่าผูกโกรธมันก็เจอกันอีก เจอหลายภพหลายชาติมันก็เกลียดกันอีก มันก็เกลียดแค่ชาตินี้ที่เราได้เจอก็พอแล้วไม่ต้องเกลียดไปหลายภพหลายชาติ เราแค่เจอชาตินี้มันก็จบ มันจบที่ตัวเรานะ ถ้าไม่จบตัวเรา มันจะไปจบคนอื่นไม่ได้ ฉะนั้นเราเรียนรู้กันจบที่ตัวเรานะ จบทางโลกนี่เท่าแผ่นดินนะ ทางธรรมเท่าปลายเข็มนะ มันต้องเจ็บจบที่ตัวเรานะ ฉะนั้นทางโลกมันมีมากมาย แก้ไขโลกไม่ได้ แก้ไขคนอื่นไม่ได้ ต้องแก้ไขตัวเองให้มีความศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยนะ มีศรัทธาห้า พละห้า อินทรีย์ห้า และมีอริยทรัพย์เจ็ดประการ ศรัทธา มีศีล มีหิริโอมิตปะโอตปะ มีพาหุสัจจะ มีจาคะ มีปัญญาเนี่ย มีปัญญาเราก็จะเห็นกองสังขาร โทสะโมหะ โทโสโมโห ต่างๆ โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น ตนีเหนียวแน่น กีดกันทั้งเข้าของและวิชาความรู้ มายาเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล สะเทยังเป็นผู้อวดคุณกว่าที่มีอยู่ ซาลัมโพ ดื้อดึง ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอน ผู้ว่ากล่าวโดยธรรมด้วยชอบ มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์กลเจ้ากล เสเทยเสยัง เนี่ยนะ เป็นผู้ที่อวดในสิ่งที่คุณมากกว่าคุณที่ตนมีอยู่นะ อันนี้เป็นอุปกิเลส เมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมที่ป่วยไข้อยู่เป็นนิจนะ อย่าไปเมาร่างกาย ยิ่งเรามีทุกขเวทนาพยายามแยกกายแยกจิตให้ได้ แยกทุกขเวให้ได้ ไม่เมาหลังหลงไหลในขันธ์ห้าเนี่ย ถ้าเราไม่หลงไหลในขันธ์ห้า ไม่หลงไหลในขันธ์สิบ ไม่หลงไหลอะไร แค่นั้นปล่อยวางเป็นอุเบกขาธรรม ฉะนั้นการที่เราอยู่ด้วยกันจะมีความเมตตาเนี่ย เมตตาตัวเอง เมตตา มีเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายความทุกข์เสมอกันหมด ไม่มีว่าใครสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีความทุกข์ทุกข์เกินการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย ฉะนั้นเราพยายาม เจริญพรหมวิหารสี่มันอยู่ในจิตใจเนี่ย เรามีความ เมตตา และอุเบกขานี่สำคัญเมตตาต้องมีอุเบกขาการทำใจ ให้เป็นกลางๆไม่ขึ้นไม่ ต่ำเกินไปไม่สูงเกินไปให้กลางๆมัชฌิมาปฏิปทาในการประพฤติปฏิบัติของเราเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเมตตา ทุกคนไม่เกลียดใครสักคนไว้ใจบางคน ไว้คนที่ทำดี ก็ ดีคนที่ทำไม่ดีก็ปล่อยวางเขาเรื่องของเขาเรื่องของเราคือว่าการทำใจ เมตตาเหมือนช่วยส่งให้เขาไปทางไม่ดีให้เขาไปในทางที่กรรมเขาให้ผล เพราะคนเราก็มีความเมตตาต่อทุกคน ถ้าเราไม่เมตตาเราจะ ไม่ไม่ให้เขา ตกอยู่ใน ห่วงแห่งความทุกข์ให้เขาหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ไม่ต้องทำกรรมเวรต่อไปนะฉะนั้นการแผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนจึงเป็นหน้าที่ของเราท่านทั้งหลายที่ได้สวดมนต์ เข้าใกล้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ฉะนั้นเราพยายามน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำได้แผ่ ให้เขาได้พ้นจากทุกข์มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่เป็นกิจหน้าที่ของเรานะ คนเราต้องมีความรักความเมตตา ตลอด ถึงตัวเองและผู้อื่นเนาะ วันนี้เราก็ขอโมทนากับพุทธบริษัททั้งหลายผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลคุณงามความดี แสวงหาคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจเป็นผู้ตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดีคิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงตรง ถูกทำขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จโดยพลันจงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ